คลิปนี้จะมาสอนเพื่อนๆหาแอปพลิเคชันที่เราเคยลบไปในมือถือ Android กันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Play Store จากนั้นนะครับให้มากดตรงไอคอนรูปโปรไฟล์มุมขวาบนตรงนี้เลย จากนั้นให้เลือกเมนูจัดการแอปและอุปกรณ์ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดไปที่จัดการด้านบนตรงนี้เลย ในหน้านี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ติดตั้งแล้วตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกไปที่ไม่ได้ติดตั้งนะครับ โอเค ในหน้านี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เราเคยลบหรือว่าถอนการติดตั้งในมือถือเรานะครับ ก็แอปเหล่านี้นะครับเราสามารถกู้คืน หรือว่าเรียกคืนให้แอปกลับมาใช้งานได้ตามปกติได้อีกด้วยนะครับ ก็ให้เรานะครับกดไปที่ช่องสี่เหลี่ยม ด้านหลังแอปที่เราต้องการกู้คืนเลย เราสามารถกู้คืนแอปได้มากกว่า 1 แอปนะครับ กดเลือกได้เลย โอเค เมื่อได้แอปที่เราต้องการกู้คืนแล้วนะครับ ให้เรามากดปุ่มนี้เพื่อทำการติดตั้งแอปใหม่นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็รอการดาวน์โหลด และติดตั้งแอปลงในมือถือสักครู่เนาะ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิธีการหาแอปที่เราเคยลบ และวิธีการกู้คืนแอปนะครับ เวลาที่เราใช้วิธีการกู้คืนแบบนี้นะครับ บางแอปก็ยังจะเก็บข้อมูลต่างๆ ให้เรานะครับทำให้เรานะครับสามารถใช้งานแอปที่เรากู้คืนได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เราจะลบไปได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ